เราทำเสร็จแล้วใช่ไหมครับ จะเฉลยคาบนี้เนาะ อ่าข้อที่หนึ่งนะครับเขาถามว่าการเล่นเกมนะครับนำไปสู่กีฬาเป็นประจำจะส่งผลให้เราเกิดผลอย่างไร ตอบข้อไหนครับ ตอบข้อที่ คำตอบที่ถูกต้องที่สุดนะครับ คือข้อที่สองทำให้เราเล่นกีฬาได้ดีขึ้น เพราะว่าการเล่นเกมช่วยให้เราฝึกฝนด้านร่างกายสร้างทักษะพื้นฐานการเล่นกีฬานั่นเองครับ ต่อไปข้อที่สอง การเล่นเกมนะครับ แบบผัดมีจุดประสงค์ที่สำคัญอย่างไร การเล่นเกมแบบผัดมี อ่า ตอบข้อที่สี่นะครับ ฝึกการทำงานร่วมกับ ครับ เพราะว่าซึ่งเป็นการเล่นเกมแบบทีม การฝึกการทำงานเนาะ การวางแผนเป็นทีมนั่นเอง ต่อไปข้อที่สาม ถ้าต้องการฝึกความละเอียดรอบคอบนะครับ เราจะเลือกกิจกรรมนันทนาการในข้อใด อ่า ฝึกนะครับ ความละเอียดก็คือต่อจิ๊กซอว์ข้อที่หนึ่งนะครับ เพราะเป็นการ ทำกิจกรรมนันทนาการที่ต้องใช้ความละเอียดรอบคอบนะครับ ว่าเราจะต่อแต่ละชิ้นส่วนประกอบเป็นรูปร่างให้ได้อย่างไรเนาะ ต่อไปข้อที่สี่ทันไหมครับ คนที่เพิ่งเข้ามาเนาะ ข้อใดไม่ใช่ประโยชน์ของการเข้าร่วมกิจกรรมนันทนาการไม่ใช่ข้อไหนครับ คำตอบคือข้อที่สามนะครับ ไม่เกี่ยวเลย สร้างรายได้ให้กับครอบครัวข้อที่สามครับ อันนี้ไม่เกี่ยวเนาะ ว่ากิจกรรมนันทนาการที่เราสนใจนะครับ จะทำในเวลาว่างก็ได้นะครับ นอกเหนือจากการทำงานนะครับ ซึ่งไม่ใช่การประกอบอาชีพนั่นเอง ไปข้อที่ห้า ผู้เล่นนะครับ เป็นงูนะครับ เป็นรูปงูในการละเล่น กินหางนะครับ สมบัติเด่นข้อใด เล่นเป็น อ่าก็คือ ว่องไวนะครับ ตอบข้อที่หนึ่งเพราะลูกงูต้องคอยระวังไม่ให้ จับได้ ตอบข้อหนึ่ง ต่อไปข้อที่หก การกระโดดเชือกนะครับ เป็นการออกกำลังกายในรูปแบบใด อ่าแบบผสมผสานคือข้อที่สามครับ ข้อเชือกเป็นการออกกำลังกายที่เคลื่อนไหวอยู่กับที่ไปพร้อมๆกันนะ ต่อไปข้อที่เจ็ด การเล่นเกมให้ปลอดภัยเราจะต้องปฏิบัติตามข้อใด หน้าห้าสิบสองครับ คำตอบที่ถูกต้องคือข้อที่สองนะครับเล่นตามกฎกติกานั่นเองครับเพราะว่าถ้าเราปฏิบัติตามกฎกติกาแสดงถึง ความไม่ซื่อสัตย์ก็จะทำให้เราเกิดการขัดแย้งได้นะครับ ต่อไปข้อที่แปด การไม่เล่นเกมตามกฎกติกาจะส่งผลอย่างไร อ่าเกิด นะครับ หนึ่งนั่นเอง ไปข้อที่เก้า ข้อใดปฏิบัติตนถูกต้องในการเล่นเกม อ่ารู้แพ้รู้ชนะรู้ไปตอบข้อที่สามนะครับ การฝึกระเบียบวินัยความใจเป็นกีฬา ข้อที่สิบ การเล่นเกมประเภททีม ปฏิบัติตามข้อใด อ่าให้อภัยเมื่อเพื่อนทำผิดพลาดนะ การใช้กำลังเพราะ ขัดแย้ง รวมคะแนนนะครับ ว่าได้กี่คะแนน รวมนะครับ อ่าบางคนได้เจ็ดคะแนน ต่อไปเดี๋ยวดูหนังสือนะครับหน่วยการเรียนรู้ที่เจ็ดใช่ไหมครับ เจ็ด สือนะครับ การเรียนรู้ที่เจ็ด อ่าหน่วยนี้ครับลองใครเจอแล้วบอกเพื่อนด้วยครับ หน่วยการเรียนรู้ที่เจ็ด การเล่นเกมกีฬา เพื่อสร้างเสริมสุขภาพ เจอยังครับ ใครเจอแล้วส่งสัญญาณให้เพื่อนหน่อย หน่วยนี้นะครับเป็นการเล่นกีฬา อ่าหน้าเก้าหนึ่งนะครับเพื่อนเจอแล้วเก้าหนึ่ง การเล่นกีฬาเพื่อ สร้างเสริมสุขภาพ อ่ามาดูโครงสร้างก่อนนะครับ สร้างก็จะแบ่งเป็นกีฬาแต่ละชนิดแต่ละประเภทนะครับ ซึ่งการเล่นกีฬานะครับเพื่อสร้างเสริมสุขภาพก็จะแบ่งเป็นกีฬาสากล ประเภท ว่าประเภททีมนะครับกีฬาไทย การสร้างทางเลือกในการเล่นกีฬา รวมไปถึงประโยชน์ของการเล่นครับ กีฬาที่มีผลต่อสุขภาพเรา และการปฏิบัติตนเพื่อป้องกันอันตรายจากการเล่นกีฬา ครับ รวมไปถึงการยอมรับในความแตกต่างระหว่างบุคคล และการปฏิบัติตามสิทธิตนไม่ละเมิดสิทธิของ ครับ มีอยู่แปดหัวข้อ ครับ อันนี้ ต่อไป มาดูอันแรกเลยนะครับ กีฬาสากล เพศบุคกีฬา กีฬาคืออะไรครับ กีฬาคืออะไร ถ้า ใช่ครับ เห็นไหมครับ เพราะว่ากีฬาเนี่ยมันแปลความหมายได้เยอะ ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งเหมือนกีฬาสีกีฬาภายในที่เราจัดการแข่งขันนะครับ กีฬานี่ก็จะเป็นการวิ่งกระโดด การทุ่ม การพุ่ง การขว้าง หรือการเดินนะครับ ซึ่งแบ่งออกเป็นประเภทด้วยกัน ครับหกประเภท ก็จะมีอันที่หนึ่งเลย ประเภทลู่นะครับ ก็คือวิ่งตามลู่ กีฬาที่ต้องแข่งขันบนลู่วิ่งตัดสินด้วยความเร็วและเวลาครับ ก็จะแบ่งออกเป็นวิ่งระยะสั้นไม่เกิน สี่ร้อย เมตรนะครับ การวิ่งระยะกลาง มีระยะทางแข่งขัน ประมาณ สี่ร้อย เมตรขึ้นไปนะครับ แต่ไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย อันนี้แข่งขันด้วยความเร็วและก็เวลานะครับ แล้วก็การวิ่งระยะไกล ครับ มีระยะการแข่งขัน หนึ่งพันห้าร้อย ขึ้นไป ครับ มี สี่ร้อย มี สี่ร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็มี หนึ่งพันห้าร้อย ขึ้นไปครับ ต่อไป อันนี้คือรูปภาพ ครับการวิ่งข้ามเครื่องกีดขวางนะครับ ได้แก่วิ่งข้ามรั้ว ร้อย เมตรชาย ร้อย เมตรหญิงครับ ถ้าเป็นชายจะ ร้อยสิบ เนาะ ถ้าเป็นหญิงก็จะเป็นร้อย หรือวิ่งข้ามรั้ว สี่ร้อย เมตรชายและ หญิงนะครับ วิ่งข้ามสิ่งกีดขวาง สามพัน ตัวนี้ต้องมีความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขานะครับ นึกภาพไหมเราวิ่งมา เราวิ่งปกติด้วยความเร็วใช่ไหมครับ พอมาเจอสิ่งกีดขวางหรือว่าจะวิ่งข้ามรั้วเนี่ย เราต้องใช้แรงสองต่อเพื่อจะกระโดดข้ามครับ ถ้ากระโดดไม่ข้าม ขาไปเกี่ยวกับราวหรือว่ารั้วนะครับ ก็จะทำให้ได้รับบาดเจ็บได้ อันนี้ต้องฝึกฝนนะครับ กีฬานี้ ต้องมีความแข็งแรงตรงกล้ามเนื้อ ต้นขาเนี่ยสองข้างเลย ครับ เราวิ่งปกติก็จะ ไม่มีแรงแล้ว พอมาเจอ ข้ามรั้วบ้าง สิ่งกีดขวางบ้าง อันนี้ฝึกอย่างหนักเลยนะครับ ต่อไป อันนี้ประเภทลานนะครับ ก็คือกีฬาประเภทที่ต้องปะทะ กันบนลานกว้างนะครับ ตัดสินโดยการแข่งขันด้วยความไกล กี้ความเร็วและเวลา อันนี้ความไกลนะครับ ความสูงได้แก่กระโดดสูง เห็นไหมครับ เขาวิ่งมาแล้วเขาก็กระโดดให้มันสูงเนาะ เขย่ง ก้าวกระโดด กระโดดสูง กระโดดค้ำ ก็จะเป็นการทุ่ม ขว้างจากแขวนนะครับ อันนี้ตัดสินด้วยการ ความไกล ต่อไปประเภทถนนก็จะคล้ายๆกับวิ่งนะครับวิ่งมาราธอนพวกนี้ได้เนาะ วิ่งมาราธอนก็คือเท่าไหร่ครับเนี่ยสี่สิบ สองจุด หนึ่งร้อยเก้าสิบห้ากิโลเมตร ก็จะเป็นชายหรือหญิงวิ่งมาราธอนเนาะ วิ่งไปเรื่อยๆระยะไกล ประเภทเดินบ้างนะครับเป็นการก้าวเท้าเดินไปข้างหน้านะครับเท่านั้นไม่ต้อง ให้สัมผัสขึ้น ของเท้าขาดช่วงนะครับ คือการเดินเร็วเลยก็ต้องก้าวต่อเนื่องไปลักษณะ เท้าหน้าสัมผัส จะเท้าหลัง ครับอันนี้ก็จะนิยมแข่งกัน เดินยี่สิบกิโลเมตรหรือเดินห้าสิบ กิโลนะครับทั้งชายและหญิง ครับ อ่าอันนี้วิ่งข้ามทุ่ง ก็คือการแข่งขันที่วิ่งไปตามที่ประเทศที่กำหนดอาจเป็นเนินเขาครับทุ่งนาทุ่งหญ้า มีระยะก็ประมาณสี่ถึง กิโลเมตรครับหญิงนะถ้าชายก็แปดถึงอ่าแปดถึงสิบสองอันนี้คล้ายๆวิ่งวิบากเนาะมันวิ่งในเนินสูงเนินเขาทุ่งนาครับแล้วแต่ฝ่ายจัดจะจัดการแข่งขันเนาะ อันนี้ก็อยู่ที่สี่ถึง กิโลเมตรนะ อ่าต่อไปรายการสุดท้ายรายการที่หกครับ กีฬาประเภทรวม ก็มีชายนะครับก็จะแบ่งออกเป็นสิบรายการมีวิ่งร้อยเมตร กระโดดไกลทุ่มน้ำหนักนะครับกระโดดสูงวิ่งสี่ร้อยเมตรวิ่งข้ามรั้วหนึ่งร้อยสิบเมตรขว้างจักร ครับกระโดดแล้วก็พุ่งก็วิ่งเมตรอันนี้ของชาย ไปมาดูของบ้าง ผู้หญิงจะมีเจ็ดรายการผู้ชายมีสิบนะครับอันนี้จำไว้เผื่อออกสอบ หญิงครับก็ได้แก่สตกีฬาก็ประกอบด้วย วิ่งเหมือนกันนะครับข้ามรั้วร้อยเมตรกระโดดสูงหนักวิ่งสองร้อยเมตรกระโดดไกลพุ่งแหลมวิ่งแปดร้อยเมตรผู้หญิงจะเบากว่าผู้ชายเนาะ ถ้าเราสังเกตตัวเลขของผู้ชายตรงนี้ เป็นร้อยสิบ ครับถ้าวิ่งอ่าสองร้อยเมตรผู้ชายก็จะคูณไปเป็นสี่ร้อยเมตรครับเช่นวิ่งแปดร้อยเมตรผู้ชายก็จะไป หนึ่งพันห้าร้อย อันนี้ก็จะแตกต่าง อ่านี่คือตัวอย่าง วิ่งร้อยเมตรระยะสั้นที่ต้องใช้ทักษะการวิ่ง ก็เหมือนเดิมขั้นที่หนึ่งเมื่อได้ยินสั่งว่าเข้าที่นะครับให้เดินไปยัง นั่งยองๆห่างจาก เส้นเริ่มประมาณ เท้านะครับใช้มือนะครับดันไว้ อันนี้คือท่าเตรียมเนาะถ้า ถ้าเกิดไม่เจอโควิดคงได้ฝึกกัน ดูตัวอย่างเลยแล้วกัน เข้าที่นะครับตรงนี้เส้น เราห้ามเลยเส้นนะครับเดี๋ยวผิดกติกาเนาะเห็นเส้นขาวไหมครับตรงนี้ เข้าที่คือนั่งท่าเตรียมนี้ระวังก็ ตูดตรงนี้ครับก็กระดกขึ้นแต่มือทั้งสองข้างยังไม่ เส้นขาวนะครับถ้าบอกว่าไปปุ๊บ วิ่งได้เลย ไปหน้าครับปุ๊บหน้าแล้วก็วิ่ง วิ่งให้เร็วที่สุดเนาะ นี่คือท่าวิ่ง อันนี้ท่าวิ่งที่ถูกต้องนะครับ หลายๆคนอาจจะวิ่งและสะบัดมือไปหรือวิ่งไปแคะแกเกานะครับ ท่ายังไม่ถูก นี่คือท่าที่ถูกครับ ก็คือการ ก้าวขานะครับ ต้องยกเข่าสูงด้วยเห็นไหมครับ วิ่งด้วยปลายเท้า ไม่ไม่ลงเต็มเท้านะครับ ถ้าลงเต็มเท้ามันก็จะดังตึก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 อย่างนี้นะ เอาปลายเท้าลงครับ แล้วก็งอแขนงอข้อศอก ตั้งมุมฉากนะครับ ไม่ยกส้นเท้าขึ้นมากเกินไป ครับ แกว่งแขนให้สัมพันธ์กับ การก้าวขานะครับ ศีรษะไม่ส่ายไปมาบางคนวิ่งศีรษะส่ายอย่างนี้ครับ อาจจะเวียนหัวได้เนาะ สายตามองตรงนะครับ แล้วก็ไม่ เงยหน้าขึ้นข้างบนบางคนเงยหน้าขึ้น ลักษณะการวิ่งที่ถูกภาพนี้ดูแล้วแบบ ต้องเลยครับ เป็นนักกีฬาเลยนะครับ ปลายเท้าลง นี่ไปฝึกได้ เราวิ่งไม่ต้องเร็วหรอก เอาท่าที่ถูก ครับ มืออยู่ยังไง ขาอยู่ไง เอาท่าสวยก่อน ไม่ต้องเน้นว่าเราจะวิ่งเร็ว อ่า อันนี้การวิ่งเข้าเส้นชัยนะครับ เผื่อมีกีฬาสีเนาะ เผื่อจัดได้ เห็นไหมครับ วิ่งให้เร็วที่สุด เมื่อเหลือระยะเวลา อ่า อีกสัก สองสามเก้า จะเข้าเส้นชัยนะครับ ให้เราดันลำตัว ยืดส่วนอกขึ้น ครับ ให้สัมผัส ครับ ว่าบิด เอาหัวไหล่ข้างใดข้างหนึ่งนะครับ แตะเส้นชัยเอาไหล่แตะก็ได้ ไม่มีการเอามือไปนะครับ ไปคว้ามาเนาะ บาง บางครั้งเราอาจจะ ใช้มือเนาะ เราจะถึงเส้นชัยแล้วเอามือเข้าไปอย่างนี้ไม่ได้เนาะ ต้องเอาหัวไหล่สัมผัส ซ้ายก็ได้ขวาก็ได้ หรือว่าหน้า หน้าอกเรานะครับ สัมผัสเส้นชัยเนาะ และก็ไม่ควรที่จะหยุดกระทันหันนะครับ ให้ค่อยๆชะลอความเร็วลง แล้ววิ่งมาด้วยความเร็วอยู่ดีๆหยุดเลยอาจจะสะดุดได้นะครับ เราขับรถเนาะ จักรยานหรือเครื่องอ่ารถจักรยานยนต์เนี่ยบิดไปอยู่ดีๆปุ๊บเราจะไปจอดเลยก็ไม่ได้ ต้องรอชะลอความเร็วลงครับ ต่อไปมาดูเทเบิลเทนนิสนะครับ ว่าปิงปองนั่นเอง กีฬาที่ฝึกความว่องไวในการเคลื่อนไหว ใช้สายตา มีการแข่งขันประเภทเดี่ยวแล้วก็ประเภทคู่ กีฬาประเภทนี้เนาะ เทเบิลเทนนิส เราไม่ต้องไปตีเราเอาแค่เดาะหน้ามือหลังมือได้ก่อนครับ เอาทักษะให้ได้ก่อน มันจะตีโต๊ะอย่างเดียว เดียวไม่ได้นะครับ นี่ทักษะการจับ จับไม้ตีลูกเทนนิสนะครับ จับแบบธรรมดาเห็นไหมครับ เหมือนเราจับมือกันอย่างเงี้ย shake hand นะครับ ก็ไม้เข้ามาสอดเข้าไปนะครับ กำด้ามไม้อยู่ระหว่าง นิ้วหัวแม่มือนะครับ แล้วก็นิ้วชี้ตรงนี้ ตัวให้หัวแม่มือนะครับ ด้านหน้าของไม้ ครับ ลองใครมีไม้ก็ลองจับดูได้ลักษณะนี้ นิ้วชี้อยู่ด้านหลังนะครับ นิ้วชี้จะอยู่ด้านหลังเนาะ นิ้วชี้ตรงนี้เห็นไหมครับ นิ้วโป้ง นิ้วชี้เราจะไม่โผล่มาหน้าเนาะ ถ้ามันโผล่มาด้านหน้า หน้าไม้เวลาตีปุ๊บลูกกระดอนมา มันจะโดนนิ้วชี้มันก็จะไม่เด้ง เขาก็เลยเก็บนิ้วชี้ไปด้านหลัง โป้งก็เก็บตรงนี้หน้าไม้ เนี่ยหน้าไม้ตรงนี้ ถ้าเราเอานิ้วเข้าไปบางคนจับแบบ ไปตรงหน้าไม้สีแดง เวลาตีมันก็จะแป๊ก ว่ามันโดนนิ้วเรา อ่านี้จับแบบมืออาชีพนิดนึงนะครับ จับแบบ ไม้จีนครับ หรือว่าถือปากกานี่จะ ยากนิดนึงครับ จับได้สองแบบ ครับ อันนี้จับแบบจับปากกานี่จะตียากนิดนึงเนาะ แล้วแต่คนถนัดครับ เราก็ลองฝึกดูว่าเราถนัดแบบไหน ครับ จับได้สองแบบ อันนี้เป็นการเดาะลูก ครับ ตั้งหน้าไม้ให้ขนานกับพื้น เก็บนิ้วชี้ให้ดี นิ้วโป้งให้ดีนะครับ โยนลูกขึ้น แล้วก็ตีลูกให้ลอยขึ้นในอากาศในแนวตั้งครับ ว่าแนวตรงนั่นเอง ซึ่งอาจฝึกครับเดาะด้วย หน้าไม้ก่อนว่าหลังไม้สลับ กับหน้าไม้ก่อน ถ้าหลังไม้จะยากนิดนึงต้องสะบัดข้อมือ เนาะ อันนี้ก็ลองฝึกเองได้ ถ้าใครมีอุปกรณ์ อ่า พอเราเริ่มชำนาญนิดนึงครับ เดาะหน้ามือ เดาะหลังมือเสร็จแล้วครับ เริ่ม เริ่ม เริ่มมีความชำนาญ แล้วก็ตีกระทบกับผนัง ครับ นี้เราตีกับคู่ต่อสู้นะ ผนังเป็นคู่ต่อสู้แล้วก็ตีเข้าไป เด้งกลับมาแล้วก็ตีเข้าไปนะครับ ห่างสักสองเมตร ครับ ครั้งแรกอาจจะฝึกให้กระดอนพื้นหนึ่งครั้งก่อนครับ แล้วจึงตีให้ไปกระทบกับผนัง เราโยนปุ๊บให้ลูกมันกระดอนพื้นแล้วก็ตีไปให้โดนผนังครับ ถ้ายังไม่ชำนาญ ถ้าใครชำนาญปุ๊บก็โยนขึ้นแล้วก็ตีกับผนังได้เลย ครับ นี่เนาะ ลองฝึกที่บ้านได้ อ่า ทีนี้เริ่ม การตีลูกหน้ามือแล้วนะครับ ใช้ หน้าไม้ตีลูกที่มาด้านเดียวนะครับ กับมือที่ถือไม้เช่น ถ้าจับ ไม้มือขวาก็ต้องใช้หน้าไม้ตีลูกที่มาด้านขวาของเล่น อันนี้เริ่มตีโต๊ะแล้ว เราแค่เดาะก่อนเนาะ อ่า อันนี้ก็การ ตีลูกหลังมือครับ เมื่อกี้นี่หน้ามือ ครับ หน้าไม้เขาเปิดออก อันนี้เป็นหลังมือหน้าไม้ปิดเห็นไหม ท่ามันจะแตกต่างกันนะครับ หน้ามือหลังมือ อันนี้หน้า อันนี้หลัง หน้า อันนี้หลัง เห็น ก็จะแตกต่างกัน ต่อไปการส่งลูกหรือว่าการเสิร์ฟนะครับ หน้ามือ ครับ เราต้องยืนห่าง ครับ ยืนห่างโต๊ะนิดนึงเนาะ เบี่ยงไม้ไปด้านหลังประมาณสักสองฟุตครับ โยนลูกขึ้น จากนั้นฝ่ามือนะครับ ตีลูกโดยเอียงมาหน้าไม้นะครับ ไม่ให้คว่ำเล็กน้อยเพื่อให้ลูกกระทบโต๊ะก่อนจะข้าม ไปยังตาข่ายข้ามนะครับ เราโยนลูกขึ้น เราตีลงแดนของตัวเองให้มันกระดอนข้ามตาข่ายครับ นี้ต้องอันนี้ต้องฝึกเนาะถ้าเราเรียนทฤษฎีอย่างเดียวอาจจะไม่เห็นภาพแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่กฎกติกาของเขานะครับเทเบิลเทนนิสหรือว่าปิงปองของเรา รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ยาวเก้าฟุตกว้างห้าฟุตครับ ยาวกว้างนะครับก็จะต่างกันเก้ากับห้านะครับ และก็โต๊ะต้อง เสมอกันนะครับสูงจากพื้นสองฟุตนิ้วนะครับก็คือขาโต๊ะ ขาโต๊ะปิงปองนะครับ นิ้วขอบด้านบนนะครับของพื้นผิวโต๊ะทั้งสี่ด้าน ทาด้วยสีขาวขนาดกว้าง สองเซนติเมตรนะครับแล้วก็เส้นตามแนวด้านยาวทั้งสอง เรียกว่าเส้นข้างครับต้องตามแนวความกว้างเส้น สกัดนั่นเอง นี่เห็นไหมครับจะได้เห็นภาพเส้นสกัด เรียกว่าเส้นสกัดนะครับด้านหลังเนี่ย อันนี้ยาวเก้าครับแนวยาวตรงนี้ กว้างห้า ส่วนความสูงเนี่ยเห็นไหมครับสอง โต๊ะต้องสูงขนาดนี้ไม่เกินนี้นะครับนี่เส้นข้าง เส้นข้าง สองฝั่งนะครับซ้ายขวาเลย ส่วนเส้นสกัดก็ มีทั้งฝั่งเราแล้วก็ฝ่ายตรงข้าม เส้นสกัดเวลาเราเสิร์ฟนะครับสมมติว่าเราอยู่ฝั่งเส้นสกัดตรงเมาส์กูคีเราโยนลูกปุ๊บเราตีลูกกระทบฝั่งเราหนึ่งครั้งปึ้งแล้วก็เด้งข้ามไป ฝั่งนี้ก็ตีกลับมานี่ก็ตีกลับไปแล้วครับทีนี้ ครับ จะได้ฝึกกัน เดี๋ยวค้างไว้ที่เทเบิลเทนนิสก่อน สมุดมาจดโครงสร้าง แค่นี้พออันนี้เขียนไปยังครับโครงสร้างเขียนไปยังเขียนแล้วใช่ไหม เขียนแล้วยังครับโครงสร้างนี้ เขียนไปหรือยัง ดูในสมุดสุขศึกษาหน่อยครับ อ่างั้นเขียนโครงสร้างนิดนึงนะครับ ผัง และการเรียนรู้เขียนแค่นี้พอ โครงสร้างนิด สร้างเสร็จ จะ มีงานให้ทำเสาร์อาทิตย์เนาะ งานให้ทำนะ ใช่ครับอันนี้จดในสมุดนะครับผังสาระการเรียนรู้เนี่ย เดี๋ยวมีงานอีกหนึ่งชิ้นนะครับเราต้องทำเวลานิดนึงเนาะตอนนี้เที่ยงสี่สิบ เสาร์อาทิตย์เดี๋ยวให้ไปหาข้อมูล กับสมุนไพร ครับ ที่ช่วยป้องกันหรือว่าต้านโครัสอ่าไวรัสโควิด สิบเก้า มาให้เยอะที่สุด พี่ป หก เขียนมาได้เกือบ ห้าสิบ ชนิดนะครับ เดี๋ยวครับป ห้า เราจะหาข้อมูลมาได้เยอะเท่าพี่เขาไหม เดี๋ยวเราจดนี้เสร็จก่อนนะลูก เดี๋ยวขึ้นสไลด์ให้ หัวข้อนี้อยู่ในหนังสือมีใช่ไหมครับอยู่หน้าไหนลูก ใครสามารถให้คำตอบได้ อ่า อยู่หน้า เก้าสิบ นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บสไลด์นี้เนาะ เดี๋ยวจะให้งานอีกชิ้นหนึ่งมันจะไม่ทัน จดเลยนะครับ งานชิ้นนี้เป็นการบ้านเสาร์อาทิตย์ วันเสาร์อาทิตย์ อันนี้งานชิ้นที่สองนะครับ ชิ้นแรกให้จด ผังสาระการเรียนรู้ อันนี้ชิ้นที่สองนะครับ นี่ใส่สมุดเหมือนกันนะ เขียนชื่อสมุนไพรที่ช่วยต้านไวรัสโควิด สิบเก้า มาให้มากที่สุด คิดว่ามีอะไรบ้าง เขียนมาเลย ถามพี่ Google ก็ได้ พี่ป หก เขียนมาได้ประมาณ ห้าสิบ ชนิด เราจะสู้พี่ป หก ได้ไหมครับ เขียนในสมุดเนาะ ไม่ต้องครับ เขียนแค่ชื่อลูก เขียนแค่ชื่อพอ สรรพคุณไม่ต้องเขียนเนาะ โอเคครับ ศึกษาวัคซีนโควิด สิบเก้า มีกี่ ยี่ห้อ อะไรบ้าง หาข้อมูลมานะครับ กี่ชนิดอะไรบ้าง วัคซีนนะครับกี่ยี่ห้อ และข้อสุดท้าย ใช่ครับลองหามาดูมีกี่ ได้ครับถามได้เลยพี่ สมุนไพรก็หาใน Google ได้นะครับ อ่ะสามข้อพอเดี๋ยว หยุดเสาร์อาทิตย์ไม่ได้ เล่นเกมเนาะแค่นี้พอถ้าใครเสร็จในคาบก็ ไม่มีการบ้าน น่ายากนะครับ ใครทำไม่ได้ไหม น่าจะทำได้นะครับ ไวรัสโควิด สิบเก้า มีกี่สายพันธุ์อะไรบ้างคนไหนที่ติดตามข่าวคงตอบได้สบายเลย ต้องระบุด้วยนะครับว่าเช่นเดลต้าของอังกฤษ เราก็เขียนว่าประเทศอังกฤษด้วยเนาะ ของอินเดียก็เขียนประเทศอินเดียมา ครับ ก็ลองหาข้อมูลมาก็จะได้กี่สายพันธุ์ และก็วัคซีนก็เขียนของ ยี่ห้อวัคซีนลงไป ครับ มีสองงานนะงานแรกเขียนผัง ครับ หน่วยการเรียนที่เจ็ดแล้วก็ งานชิ้นนี้ชิ้นที่สองชื่อสมุนไพรนะครับเขียนให้ได้มากที่สุด เท่าที่เราจะเขียนได้นะครับหามาเลย พี่ป หก เขียนได้ประมาณห้าสิบ ชนิดนะครับไพรเนาะ เราดูดิว่าจะสู้พี่ป หก ได้ไหม ลองหาข้อมูลมา